คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า ครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ้ย หกสิบห้า แล้วจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คนที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ วันนี้ต้องบอกว่าถึงคิวของชาว ชาวพ่อพระแม่พระนะ อืม คนที่มีความรู้คงแก่เรือนนะ ชาววันพฤหัสบดีนั่นเองนะ มาดูกันว่าชาววันพฤหัสบดีนั้น ในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่ะ กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะ เป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลย เริ่มต้นจากการงานเนาะว้าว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 อ่ะ ขอเปิด Oracle เพิ่มนิดหนึ่ง การงานนะ การงานนะ ดูจากพลังงานนะ ชาววันพฤหัสบดีนะ ต้องบอกว่าหลากหลายอารมณ์นะ หลากหลายอารมณ์นะ ในเรื่องของการงานนะ มีทั้งมีอะไรให้ต้องเรียนรู้ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ต้องบอกเลยการงานนะ จะน่าจะได้ทำงานที่ตัวเองรักชื่นชอบชมนะ เออ ดูจะ ดูจะแฮปปี้ ดูจะโดนใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะ ดูจะมีพลังนะในการทำงานค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ เออ แล้วก็ดูเหมือนกับ เออ ดูเหมือนมีพลังดีๆอ่ะให้กับตัวเองนะ น่าจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิต หรือได้ริเริ่มทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำสักที จากที่เคยแบบขมุกขมัวกับตัวเองมาในเรื่องของการงานนะ ดูจากพลังงานเหมือนจะได้ เหมือนจะได้ ได้เรียนรู้อะสิ่งใหม่ๆนะ ในชีวิตในเรื่องของการเรียนนะ เอ้ย การงานเนาะ ต้องบอกว่าดูจากพลังงานนะ มีปัญหาอุปสรรคเหมือนกัน แต่ฝ่าฟันได้จัดการได้ลุยได้หมดนะคะ เออ ขอให้ใจเย็นไม่ต้องใจร้อนนะ แล้วดูจากพลังงานมีโชคดีๆด้วย หยิบจับทำอะไรดูมีเสน่ห์ ดูมีโชคมีลาภหมด มีความตั้งอกตั้งใจจริงของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จ ต้องบอกงี้ หวังเงินได้เงิน หวังทองได้ทอง อย่างหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น ไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนจะมีการเงินขึ้นมาด้วย นั่นหมายความว่าดูว่างานที่คุณทำน่าจะส่งผลให้คุณมีการเงินที่ดี มีครอบเขาเรียกว่ามีเวลาให้ครอบครัวอีกต่างหาก ทำให้สุขกายสบายใจ นะเออแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความสามารถนะทำอะไรเนี่ยต้องบอกว่าได้น่าจะได้อยู่ในจุดที่สูงขึ้นสูงขึ้นได้บริหารจัดการสิ่งต่างๆมากมายและดูจากพลังงานต้องบอกเลยการเงินในการงานนะส่งผลถึงการเงินแน่นอนเดี๋ยวจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลาให้คุณได้มีโอกาสทางการเงินหรือเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้การการงานของคุณส่งผลถึงถึงการเงินค่อนข้างมากทีเดียวนะคะและต้องบอกว่าช่วงเวลานี้บางครั้งบางทีอย่างที่บอกไป มีปัญหาอุปสรรคบ้างมีเหนื่อยบ้างมีอะไรอย่างนี้บ้างนะเออแต่ว่าก็ยังขยันอยู่นะต้องขยันยังคงขยันอยู่เป็นคนตั้งอกตั้งใจนะแล้วก็ดูจากพลังงานต้องบอกว่าในเรื่องของการงานบางครั้งบางทีทำงานเยอะจนไม่ได้ค่อยได้พักผ่อนนะต้องหาเวลากินข้าวด้วยนะเหมือนคุณทำงานเยอะจนไม่ได้กินคงกินข้าวอะไรต่างๆนะแล้วก็ต้องบอกว่ากัลยาณมิตรที่ที่มีดีนะมีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนรอบตัวที่ดีนะคะเออเหมือนจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเหมือนกันนะได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะเออได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือบางคนต้องบอกว่าเพิ่งอาจจะเพิ่งออกจากงานหรือห้องเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแต่การเปลี่ยนแปลงนี้นำไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะต้องบอกเลยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนำไปสู่จุดที่ดีขึ้นต้องบอกว่าชีวิตคุณดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะจากที่โอ้เหนื่อยล้ามานะบางคนครึ่งปีแรกเหนื่อยล้าเบื่อหน่ายแต่ครึ่งปีหลังนี่ต้องบอกว่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆชีวิตค่อนข้างค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเลยนะทีเดียวนะโอเคค่ะอันนี้ในเรื่องของการงานนะต่อมามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างชาววันพฤหัสบดีการเงินครึ่งปีหลังปีหกห้ากรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเป็นอย่างไรในเรื่องของการเงินนะกรกฎานะสิงหา โอ้กันยา ตุลา พฤศจิกา แล้วก็ธันวานะ เออต้องบอกเลยในเรื่องของการเงินของคุณนะนะ The Star นะ Page of Pentacles นะคะ Ten of Cups นะคะ The Empress นะคะ Nine of Wands แล้วก็ Four of Wands นะคะการเงินเป็นอย่างไรคนวันพฤหัสนะการเงินเป็นอย่างไร นะ การเงินการเงินครึ่งปีหลังการเงินการเงินครึ่งปีหลังนะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยในเรื่องของการเงินนะครึ่งปีหลังนี่ต้องบอกว่าโอ้โหชีวิตโดดเด่นนะจะบอกไปนะจะว่าไป <laughs> ชีวิตโดดเด่นมากนะมีโอกาสทางการเงินมากมายมีเสน่ห์หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดต้องพูดว่าอย่างนี้นะเออมีเสน่ห์แล้วแถมยังทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขสุขสบายเพราะคุณเลยนะเลี้ยงดูครอบครัวได้นะถ้าทำธุรกิจมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนั่งกินนอนกินอยู่กับบ้านก็มีเงิน ดีจริงๆนะอ่าแล้วดูจากพลังงานต้องบอกว่าขอให้คิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะส่งพลังงานดีๆแน่นอนนะเออแล้วก็ใครที่ บูชาท้าวเวสสุวรรณปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วนะดีนะท่านจะส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จให้มีเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายเงินไหลมาเทมานะคะเออดูจะ คุณเหมือนเป็นคนสมถะด้วยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบริหารจัดการเงินได้ดี แต่ในขณะเดียวกันบางครั้งบางทีต้องระวังเหมือนกัน บางครั้งบางทีต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าอะไร อาจจะหมดไปกับพวกช็อปชิมใช้นะ ช้อปปิ้งนะ ชาบูของกินนะ การเที่ยวกิเลสอะ <laughs> หมดไปกับกิเลส อาจจะหมดไปกับกิเลสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นระวังให้ดีในเรื่องส่วนนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ดูจะมีโชคมีลาภนะ ดูคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามา มีคนมาหยิบยื่นโอกาส หยิบยื่นอะไรดีๆให้นะ มี มีการเงินที่ดีจากการที่มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะ สมดุลให้ดี บริหารจัดการการเงินให้ดี ต้องบอกว่าการเงินดีมากนะ บริหารจัดการดี ก็จะทำให้มีความมั่นคงนะ บางครั้งบางทีมีความรู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันนะ ใน ในเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน มันก็เลยทำให้อาจจะเป็นไปได้ว่าความอึดอัดใจนี้ ความกังวลใจนี้ มันก็อาจจะเลย เลยจะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ คิดก่อนใช้ เออ คุณเป็นคนคิดเยอะนะ คิดก่อนใช้ คิดแล้วคิดอีกกว่าจะจ่าย คิดแล้วคิดอีกกว่าจะซื้อ คิดแล้วคิดอีกกว่าจะเอาอ่ะ เออ นะ ซึ่งดีนะ เพราะว่ามันจะได้เป็น เอ่อ ความคิดที่ ที่ชัดเจนที่สุดว่าคุณน่ะต้องการมันจริงๆหรือเปล่านะ มันก็จะทำให้คุณน่ะใช้เงินไม่เปลืองนั่นเองนะ อ่ะ ขอดูลูกเต๋าอีกสักหน่อยนะ ในเรื่องของการเงินของคุณเป็นยังไง คนเกิดวันพฤหัสครึ่งปีหลังปีหกห้า ว้าว การเงินนะ ให้คุณโฟกัสอย่างที่บอกไป โฟกัสเลย อยากจะมีเงินเก็บ อยากจะทำอะไรนะ อยากจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ อยากจะทำอะไรโฟกัสดีๆ เมื่อคุณโฟกัสแล้วพุ่งไปที่เป้าหมาย มีโอกาสสำเร็จหมดเลยนะ เออ มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยประคับประคอง มีคนคอยปกป้องนะ มีคนคอยคุ้มกันนะ ในการที่จะจ่ายเงินแต่ละบาท เออ น่าจะมีคนคอยทักท้วงนะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ ให้คิดดีๆก่อน หรือตัวคุณเองนี่แหละนะ ท้วงตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะได้ไม่เปลืองเงินนะ ซึ่งดีนะ คุณเป็นคนโฟกัส และคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอะไรชัดเจนนะ จะซื้อจะจ่าย หรือว่าจะบริหารจัดการอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีความ เห็นอะไรชัดเจนนะ มีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ฝ่าฟันได้ ลุยได้จัดการได้ มีคนคอยช่วยเหลือนะ แล้วคุณก็ค่อนข้างมีพลังนะ ในการหาเงินหาทองด้วย มีโอกาสจะ การเงินดูไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะ ดูจากพลังงานบริหารจัดการได้ และแถมมีการมีโอกาสดีๆ อะไรดีๆเข้ามาอีกต่างหากนะ เออ ดีมากๆเลย อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ถามเรื่องความรัก ความรักนะ ชาววันพฤหัสบดีครึ่งปีหลังเป็นอย่างไร กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา แล้วก็ธันวานะ อ่ะ ในเรื่องของความรักนะจ๊ะ ความรักนะจ๊ะ ไม่ว่าจะโสด หรือว่ามีคู่ สถานะไม่ชัดเจนดูได้หมดเลย เดี๋ยวสรุปให้นะจ๊ะ อ่ะ ออราเคิลนิดนึงความรักเป็นอย่างไร ความรักเป็นอย่างไร ความรักเป็นอย่างไร เออ ความรักเป็นอย่างไรคนเกิดวันพฤหัสครึ่งปีหลังปีหกห้าความรักดูจากพลังงานต้องบอกว่าอาจจะต้องเติมพลังงานความสดชื่นสดใสหน่อยนะถ้าโสด ถ้าโสดบอกเลยว่าน่าอาจจะมีคนเข้ามานะมีคนมาเติมพลังถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็บอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาเช่นกันถ้ามีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าเติมความหวานให้กันสักหน่อยนะเติมความหวานให้กันสักก่อนสักสักสักนิดนึงนะเพราะว่าต่างคนต่างมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามานะเออแล้วก็พากันไปไหว้พระสวดมนต์ก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะแบ่งปันกันหน่อยนะเติมพลังงานดีๆให้กันหน่อยนะคนที่มีสถานะ โสดหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยบอกเลยนะมีคนมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆหยิบยื่นอะไรดีๆให้อย่างแน่นอนนะคะเออนะแล้วก็ต้องบอกว่า ทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีให้คิดดีพูดดีทำดีจะมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนที่มีคู่แล้วก็ตามแต่นะคะดูจากพลังงานเนาะอ่ะมาดูไพ่กันบ้างนะสำหรับคนโสดก่อนคนโสดบอกเลยคนเข้ามาแน่นอนนะแต่ต้องดูดีๆนะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่ต้องดูดีๆว่าคนไหนจริงใจคนไหนไม่จริงใจอะไรยังไงบางครั้งบางทีไปเจอคนที่เอาแต่ใจตัวเองบ้างนะหรือบางครั้งบางทีคุณเองนั่นแหละไม่เลือกใครสักคนนะโสดแต่ว่า เลือกอ่ะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ก็เรามีสิทธิ์เลือกนึกออกไหมเออแล้วก็บางครั้งบางทีอาจจะเจอชาวต่างชาติมั่งนะมีคนลูกคงลูกครึ่งอาจจะมีอาจจะการจากจากการเดินทางจากการทำงานก็มีโอกาสจะเจอนะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆมีคนมาลุมรักลุมล้อมนะ ก็เลยคิดมากกังวลใจเพราะว่าไม่รู้จะเลือกใครอยากเลือกที่ดีที่สุดนึกออกไหมส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยบางครั้งบางทีเจอคนเอาแต่ใจนะเออยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะแต่ว่าดูจากพลังงานเดี๋ยวมีคนเข้ามาเพราะคุณก็มีเสน่ห์เหมือนกันไม่ใช่แค่เขานึกออกไหมมีเสน่ห์นะคุณมีเสน่ห์มีคนเข้ามาแน่ๆจนคุณต้องคิดเยอะคิดหนักหรือว่าจะเอาใครดีจะเลือกใครดีนะอะไรทำนองนี้นะคะเออ แล้วก็ต้องบอกว่าดูจากพลังงานนะดูจากพลังงานนะต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งนะต้องบอกว่าคนที่โสดนะบางครั้งบางทีที่ไม่เลือกเพราะไม่อยากเป็นภาระเพิ่มแค่นี้ฉันก็มีภาระเยอะแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยอาจจะมีความรู้สึกบางคนไม่ถูกใจไงก็เลยยังไม่ยังไม่ได้อยากอยากคบหาด้วยก็มีนะเออก็ค่อยๆเลือกไปดีแล้วนะเราไม่ต้องรีบก็ได้นะถ้าถ้ามีแล้วไม่ดีไม่มีดีกว่านะเพราะฉะนั้นแล้วเลือกให้ดีที่สุดนะคะทั้งคนโสดแล้วก็สถานะไม่ชัดเจนก็แล้วแต่นะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะ บางครั้งบางทีมีมีอะไรที่ไม่ถูกใจกันบ้างนะมีมีอะไรไม่ถูกใจกันบ้างนะแล้วก็เหมือนคุณ ทั้งคุณและเขาต่างโฟกัสเรื่องตัวเองค่อนข้างมากอะไม่ค่อยได้เติมความหวานให้กันเลยแต่ทั้งคู่ต่างมีเสน่ห์นะต่างมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหาเวลาเติมความหวานให้กันสักนิดนึงพูดจาดีๆต่อกันพูดดีคิดดีทำดีต่อกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็จะส่งเสริมนะพลังงาน ให้คุณและคู่ได้มีความรักความอบอุ่นที่ดีต่อกันนะมันเหมือนช่วงเวลานี้ต่างคนต่างใช้ชีวิตอะนะเงียบๆกันไปหน่อยไม่ค่อยหวานเลยเพราะฉะนั้นแล้วเติมความหวานให้กันสักนิดนึงนะคะเออแล้วก็ดูแลสุขภาพแต่งตัวให้ดีนะให้ให้หรูหราหมาเห่านะในทุกส่วนของร่างกายนะก็จะดีมากๆเลยมันเป็นการสร้างเสน่ห์ให้ตัวคุณด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องคู่แต่แต่รวมไปถึงบุคลิกภาพอะไรต่างๆด้วยนะว่าบางคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวมีคู่แล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวมีแฟนแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ค่อยดูแลตัวเองนะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันสักหน่อยนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้เลยนะคะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ฝากด้วยแล้วกันนะคะถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นพลังกำลังใจดีๆให้กับทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย